ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง พระหรือผี เหตุเกิดบนเส้นทางสายหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอน ถนนทางหลวงหมายเลข 12 อำเภอหล่มสัก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านศรัทธานับถือ ศาลเจ้าพ่อผาแดง ศาลเจ้าพ่อผาแดงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวหล่มสัก สถานที่ตั้งอยู่ริมถนนไปทางน้ำหนาว โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อผาแดงว่า ขุนผาแดงเป็นแม่ทัพอยู่ในสมัยพ่อขุนผาเมือง ท่านได้มาเสียชีวิตตรงบริเวณด้านบนผาแดง หลังจากท่านได้เสียชีวิตลง ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาได้ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินทำมาค้าขาย จะใช้เป็นจุดพักค้างอ้างแรม ซึ่งโดยปกติของคนไทยเมื่อจะนอนต่างถิ่น ก็จะจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน เพื่อให้อุ่นใจ หลับสบายปลอดภัย จนกระทั่งได้มีพ่อค้าคนหนึ่ง ฝันเห็นเจ้าพ่อผาแดง ว่าท่านมาปกปักรักษาพื้นที่บริเวณนี้อยู่ ก็เลยเกิดศรัทธา จึงอธิษฐานขอให้เดินทางปลอดภัย ค้าขายดี มีโชคมีลาภ และก็ได้สมปรารถนาเหมือนดังอธิษฐาน จึงมีการเล่าสืบต่อๆกันมา ต่อมาผู้ที่ใช้เส้นทางสายนี้สัญจรไปมา ได้อธิษฐานขอตามบ้าง ก็พากันประสบความสำเร็จ จึงเกิดความศรัทธาทำศาลให้เจ้าพ่อผาแดงนำสิ่งของมาถวาย ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควาย รวมถึงสุราขาวและหมากพลู ต่อมาเมื่อมีการก่อสร้างถนนทางหลวงหมายเลข 12 แต่ไม่มีใครที่จะสามารถระเบิดหินบริเวณเขาแห่งนี้ได้ เพราะจุดชนวนระเบิด แต่ก็ไม่ระเบิด ชนวนจุดระเบิดไม่ทำงาน หลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งมีคนไปจุดธูปเทียน ขอขมาและขออนุญาตเจ้าพ่อผาแดงทำการระเบิดหินจึงสามารถทำได้ ผู้ที่ศรัทธาและชาวบ้านจึงได้รวมตัวกัน จัดงานประเพณีไหว้เจ้าพ่อผาแดงขึ้น เพื่อบวงสรวงในช่วงของเดือนธันวาคมของทุกปี นอกจากนี้ชาวบ้านยังมีความเชื่อว่าเจ้าพ่อเป็นผู้ดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล โดยจะมีการทำพิธีกรรมขอฝนด้วยการจุดบั้งไฟในช่วงเดือน 5 หรือเดือน 6 ของทุกๆปี เมื่อเข้าสู่ฤดูการทำไร่ทำนา ชาวบ้านจะทำพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อผาแดง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าการเลี้ยงปี โดยจะทำพิธีที่ศาลเจ้าพ่อผาแดง ซึ่งมีอยู่ประจำแต่ละหมู่บ้าน และมีชื่อเรียกศาลแตกต่างกันออกไป ศาลแต่ละหมู่บ้านเป็นศาลที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีดวงวิญญาณเจ้าพ่อผาแดงสถิตอยู่ และชื่อที่ใช้เรียกศาลนั้นเป็นชื่อขององครักษ์ที่คอยปกปักรักษาเจ้าพ่อผาแดง